ครับก็ ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอาลูกๆหลานๆทุกคนนะครับนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้ นำเสนอนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ เรียกว่ายุบต้นกับยุบปลายนะครับนี่นะครับ ทำไมถึงเรียกว่ายุบต้นนะครับเพราะว่ายุบต้นนั้นนะครับเป็นแหมแบบนี้นะครับ แต่มีดยุบปลายจะเป็นอย่างนี้นะครับนะครับเรามาดูยุบปลายกันก่อนนะครับนะครับนี่นะครับมีดยุบปลายนะครับ นี่นะครับมีดยุบปลายนะครับ ถูกวางรูปแบบออกมาเหมือนกันกับมีดยุบต้น ยุบกลางตอนต้นนะครับนี่นะครับ มีดยุบปลายนะครับ นะครับก็ถูกวางรูปแบบมาเหมือนกันนะครับด้ามงานะครับแต่พิเศษก็คือด้ามงาเล่มนี้นะครับ ถูกสั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษจาก คฤหบดีนะครับคนรวยนะครับนี่นะครับ คนมีตังเท่านั้นนะครับสั่งทำแบบนี้นะครับเป็นนาคเป็นเงินนะครับด้ามงานะครับดูครับงาสวยครับฉ่ำนะครับ ตรงแหวนรัด ตรงนี้เป็นนาคนะครับนี่นะครับเป็นเงินนะครับ แต่ ที่ว่ามีด ยุบปลายตรงนี้เป็นแปะตังนะครับเป็นแปะตังนะครับนะครับเป็นเงินนะครับ นี่นะครับเงินจะออก คำๆอย่างนี้นะครับเงินนะครับ นี่เงินนะครับ แต่ตรงนี้แปะตังนะครับตรงนี้ก็แปะตังนะครับนะครับ มีดเล่มนี้นะครับอายุนั้นแปดสิบห้าปีน่าจะมีไม่แน่นอนนะครับ แปดสิบห้าปีนะครับประมาณนั้นนะครับ นะครับดูเมื่อเนื้อไม้นะครับ นะครับก็ยังไม่ ลั่นร้าวเยอะนะครับนะครับ นี่นะครับ มีดยุบ ปลาย นะครับแต่ยังไม่ปลายแท้นะครับปลายอยู่ตอนกลางๆอยู่นะครับ นี่นะครับแปดสิบกว่าปีนะครับมีดเล่มนี้นะครับทันยุคหลวงพ่อปลุกเสก อธิษฐานจิตนะครับนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับสมบูรณ์นะครับนี่เป็นเงินนะครับ ปิดไว้ตรงนี้แผ่นเงินนะครับนะครับนี่เงินนะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับอยู่ที่สิบเก้านิ้วนะครับมีดเล่มนี้นะครับ เนื่องจากงา ด้ามยาวนะครับ ครับยาวนะครับ สิบเก้า นิ้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดควาญช้างนะครับนะครับ สมัยก่อนนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนก็พกนะครับติดตัวนะครับเหน็บกระเอวอย่างนี้นะครับ นะครับเหน็บกระเอวผ้าขาวม้าคาดเอวนะครับรัดเข้าไปนะครับนี่นะครับ เดิน ไปไหนมาไหนนะครับท่านก็พกติดตัวนะครับ นะครับแต่ว่าทุกวันนี้นะครับกฎหมายนะครับ ไม่ให้พก นะครับ เขาถือว่าเป็นอาวุธเลยนะครับนะครับก็เอาไว้ติดบ้านนะครับป้องกันคุณไสยมนต์ดำพวกผีปีศาจ นะครับ เสริมเพิ่มบารมีนะครับนะครับผู้ใดได้ครอบครองมีดหลวงพ่อเดิมนะครับถือว่าเป็น ผู้มีบุญญาบารมีนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับเอาไปไว้ บนหิ้งพระนะครับห้องพระนะครับประดับบารมีนะครับ ในด้านพุทธคุณนั้นนะครับนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมทุกเล่มนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับโดยเฉพาะที่ ผ่านการทำพิธีปลุกเสกจากหลวงพ่อนะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ มีดเล่มนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับ นะครับ เขาสั่งทำขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าช่วงนั้นก็มี คนมีตังนะครับนะครับถึงจะได้ ครอบครองนะครับ สั่งทำขึ้นมานะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับสิบเก้านิ้วนะครับ นี่นะครับภายในนะครับ ก็ แห้งนะครับเก่านะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ มาบนใบมีดนะครับนะครับ นี่นะครับ เจ้าของเดิมนะครับสั่ง ให้ช่างสอนนะครับเป็นคน ทำมีดเล่มนี้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ลายเสมาใบโพของช่างสอนนะครับแบบนี้นะครับ ถ้ามีดยุบ กลางยุบปลายเราจะรู้นะครับ แต่ถ้ามีดยุบต้นนั้นเราจะไม่รู้ชื่อช่างนะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับดูนะครับ เหล็กนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับลายดอกไม้สวยงามนะครับเจ้าของเดิมนะครับให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกแล้วนะครับยังปิดทอง ไว้บน ใบมีดนะครับนะครับ นี่นะครับปิดทองไว้อย่างนี้เลยนะครับ นะครับ แล้วเขาก็เอามาเก็บรักษานะครับ ไว้หิ้งพระนะครับในห้องพระนะครับ รักษาไว้นะครับนะครับ สวยงามนะครับ ลาย เสมาใบพลูนะครับ ของช่างสอนนะครับตอกนะครับ สั่งทำขึ้นมาจาก ผู้ เรียกว่าคฤหบดีนะครับ นะครับมีดเล่มนี้นะครับ ได้มาจากทาง อำเภอหนองบัวนะครับนี่นะครับ ทางอำเภอหนองบัวนะครับหลวงพ่อเดิมก็ได้ไปสร้าง นะครับ โบสถ์วิหารต่างๆศาลาต่างๆนะครับ จึงได้ออก วัตถุมงคลนะครับทางหนองบัวเยอะนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับเฉพาะใบสิบสองนิ้วนะครับ <coughs> นะครับ สวยงามนะครับท่านใดสนใจนะครับก็ โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ นี่นะครับเราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับเล่มนี้ถือว่าเป็นมีด ยุบต้น นะครับ ระหว่างรอยต่อ กับยุบกลางนะครับนี่นะครับก็เก้าสิบ กว่าปี นะครับ เก้าสิบปีได้แน่นอนนะครับนะครับ นี่นะครับมีดยุบต้นจะไล่รูปแบบนะครับนะครับ นี่นะครับ เป็นเงินนะครับ รัดไว้ตรงนี้นะครับเป็นเงินนะครับ นี่นะครับการรัดมีดตรงนี้ก็เป็นโลหะเงินนะครับดูครับ แม้อย่างนี้นะครับก็เป็นโลหะเงินเหมือนกันนะครับ นะครับ ดูเนื้อไม้นะครับที่ว่ามีดเก้าสิบปีนะครับ เนื้อไม้ก็เริ่มยุบเริ่มแห้งนะครับ เริ่มเหี่ยวนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ สมบูรณ์นะครับ เล่มนี้ความยาวรวมด้ามสิบแปดนิ้วนะครับดูครับความ เหี่ยวความยุบความย่นของไม้นะครับ สวยงามนะครับสมบูรณ์นะครับด้ามงานะครับ แบบนี้เขาเรียกว่างาขนายนะครับนี่นะครับ ปลายงานะครับนี่ นะครับ งาเก่านะครับ เจ้าของเดิมน่าจะนะครับมีงาอยู่แล้วนะครับนะครับ แล้วก็เอาไปให้ช่างนะครับ ทำ ด้ามมีดแล้วก็ ให้ ตีขึ้นมานะครับ ทำขึ้นมานะครับ ดูครับสวยงามนะครับ เจ้าของเดิมนะครับมีงาอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นงาเก่านะครับ นะครับแล้วก็ไปให้ ช่างทำมีดนะครับแล้วก็ไปหลวงพ่อเดิมปลุกเสก นะครับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเงินนะครับจะออกคำๆอย่างนี้นะครับเงินนะครับ สนิมไม่กินนะครับ นะครับความยาวรวมด้ามสิบแปดนิ้วนะครับนะครับ เฉพาะใบนะครับสิบนิ้วนะครับ นะครับ ดูครับ อ้วนนะครับมีดเล่มนี้ ล่ำบึกเลยนะครับ ภายในก็แห้งๆนะครับไม้แห้งนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ ท่านใดมองหาอยากได้มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ เรียกว่า มีขนาดควาญช้างนะครับสิบแปดนิ้วสิบเก้านิ้วนะครับ นี่นะครับ เฉพาะใบนะครับ เฉพาะใบนะครับ อยู่ที่สิบนิ้วนะครับนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นฝีมือนะครับช่างคนเดียวกันนะครับช่างสอนนะครับแบบนี้นะครับดูครับ ลายน่องสิงกับหัวนะครับ ฝีมือช่างสอนนะครับ แบบนี้นะครับมีด ระหว่างรอยต่อยุบต้นกับยุบกลางนะครับก็เก้าสิบปีนะครับประมาณนะครับ เรียกว่ายุบต้น นะครับของช่างนะครับ ฝีมือยังไม่ปราณีตนะครับก็นี่นะครับรอยตอกก็ยังไม่ปราณีตเท่าไหร่นะครับ ให้เราสังเกตกันตอกด้วยมือนะครับ ใช้สิ่วตอกอย่างนี้นะครับนะครับ ดูครับ การเข้า กลั่นมีดนะครับเข้าข้างนะครับ นี่นะครับ แน่นแน่นสนิทไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนะครับ ปลอก กลั่นรัดมีดตรงนี้ก็เป็นโลหะผสมเงินนะครับ นะครับเป็นเงินนะครับ แวววาวนะครับ หนานะครับ เจ้าของเดิมเขาสั่งทำนะครับ เขาก็ทำขึ้นมานะครับนะครับ สวยงามนะครับ ดูครับรอยตอกด้วยมือนะครับจะเป็น ขึ้นๆหยักๆอย่างนี้นะครับเห็นชัดเจนนะครับ ในร่องเลือดอย่างนี้นะครับก็ ตอกเสาะด้วยมือนะครับ เป็นคลื่นๆนะครับนะครับ เรียกว่าสามร่องเลือดนะครับของช่างสอนเราจะไม่ค่อยเจอนะครับนะครับแต่เล่มนี้นะครับได้มาแล้วนะครับสวยงามมากเลยนะครับดูเหล็กนะครับ เหล็ก สวยงามเลยนะครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับสนิมไม่กินนะครับ ลายน่องสิง ลายตอกฝีมือของ ช่างสอนนะครับนี่นะครับ ความยาวรวมด้ามสิบแปดนิ้วนะครับเฉพาะใบสิบนิ้วนะครับนะครับ ดูครับลายกระหนกดอกไม้เถาวัลย์สวยงามนะครับ ดูครับ นี่นะครับ คาถาของหลวงพ่อนะครับตอกไว้นะครับนะครับโดยช่างสอนนะครับ ตอกไว้บนใบมีดนะครับ เป็นยันอิติปิโสเรียนเตี้ยนะครับ หรือว่าอิติปิโสบทย่อนะครับนี่นะครับ นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ จบแถวนี้นะครับแล้วก็มาต่อ นะครับแถวนี้นะครับนะครับ เป็นพระคาถาอิติปิโสเรียนเตี้ยนะครับ นะครับ ถึงมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับใครสนใจนะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ ดูงานะครับ รอยลั่นรอยร้าวนะครับนี่ครับงาเก่านะครับเรียกว่าเป็นงาขนายนะครับ ปลายงานะครับทั้งทั้งท่อนเลยนะครับ กำแน่นนะครับเต็มมือนะครับ สวยงามทั้งสองเล่มนะครับท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับก็โทรมาคุยกันนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ นะครับ สำหรับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ นะครับ ท่านใดที่จะ โทรมานะครับให้คำชี้แนะ ติเตียนนะครับ นะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ